嗨，大家好，欢迎大家收看开心学汉语เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับโอปอเหล่าชื่อ วันนี้โอปอเหล่าชื่อนะคะ มาในคอนเทนต์เรียนรู้เรื่องผักภาษาจีนค่ะ蔬菜名称蔬菜名称蔬菜แปลว่าผัก名称แปลว่าชื่อนะคะ เหล่าชื่อจะทำให้นักเรียนมีความรู้ในเรื่องผัก และสามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตเผื่อในวันข้างหน้าเนี่ยนักเรียนของเหล่าชื่อได้ไปประเทศจีน และเกิดอยากไปซื้อผักที่ตลาด นักเรียนจะได้รู้ว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยภาษาจีนเรียกกันว่ายังไงถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์กันเลยดีกว่า生词生词คำศัพท์ คำศัพท์มีอะไรบ้างวันนี้เหล่าชื่อคัดเลือกมาทั้งหมด 6 คำด้วยกัน โดยที่เหล่าชื่อจะอ่านให้ฟัง 2 ครั้ง นักเรียนอ่านตามเหล่าชื่อ 1 ครั้ง准备好了吗？你们准备好了吗？ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูคำแรกกันเลย คำแรก胡萝卜胡萝卜แครอท你们跟老师读胡萝卜แครอท非常好เก่งมากๆเลยค่ะ下一个ต่อไปนะคะ西红柿西红柿มะเขือเทศ你们跟老师读西红柿มะเขือเทศ非常好。下一个莴苣莴苣ผักกาดหอม你们跟老师读莴苣ผักกาดหอม เก่งมากๆเลยค่ะ很棒很棒。下一个辣椒辣椒พริก你们跟老师读辣椒พริก非常好非常好ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ下一个空心菜空心菜ผักบุ้ง你们跟老师读空心菜空心菜ผักบุ้ง 下一个白菜白菜ผักกาดขาว你们跟老师读白菜ผักกาดขาว非常好ปรบมือค่ะ ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ออกเสียงถูกต้องเลย หลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องผักกันไปแล้ว นักเรียนก็พอจะมีความรู้เรื่องผักกันไปแล้วบ้าง วันนี้เหล่าชื่อได้เตรียมเกมมาให้นักเรียนได้เล่น โดยเกมนี้มีชื่อว่าเกมจับเวลาทายคำศัพท์ภาษาจีนค่ะ โดยกติกาการเล่นนะคะ เหล่าชื่อจะขึ้นคำศัพท์ภาษาจีนมาให้ แล้วให้นักเรียนดูว่าคำศัพท์ภาษาจีนเนี่ยตรงกับผักชนิดไหน โดยจะมีเวลาให้คิด 7 วินาที ตอบถูกรับไปเลย 5 คะแนน ตอบผิดไม่มีคะแนนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย เรามาพบกับข้อแรกกันเลยดีกว่า准备好了吗你们准备好了吗พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเล่นกันเลย西红柿西红柿คือผักชนิดใด หมดเวลา西红柿คือผักชนิดใดคะ มะเขือเทศใช่ไหมคะ ตอบ A เก่งมากๆเลยค่ะ非常好ข้อต่อไปนะคะ白菜คือผักชนิดใด หมดเวลา白菜คือผักชนิดใดคะ อะไรนะคะ ตอบ B ใช่ไหมคะB เก่งมากๆเลยค่ะ非常好เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า แต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งเกมที่สนุกและตื่นเต้นไม่แพ้กัน โดยเกมต่อไปมีชื่อว่าเกมจับคู่คำศัพท์ภาษาจีนค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าจะสนุกแค่ไหน เราไปเล่นกันเลย นักเรียนสงสัยละสิว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะ มันเล่นยังไง นักเรียนเห็น QR code ตรงนี้ไหมคะ เห็นแล้วให้นักเรียนสแกนเข้าไปเลยค่ะ สแกนเข้าไปแล้วมันจะขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้นะคะ โดยให้นักเรียนจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ภาษาจีนให้ถูกต้อง โดยจะเป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัวด้วยนะคะ ถ้าสนุกอะไรยังไง คอมเมนต์บอกเหล่าซือด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นใบงานของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเติมพินอินลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วกดส่งตรง finish ตรงนี้นะคะด้านล่าง แล้วก็มันจะทำการตรวจอัตโนมัติให้เลยค่ะนักเรียนสงสัยแล้วสิว่า แล้วผมจะทำยังไงล่ะครับเหล่าชื่อ นักเรียนเห็น QR code ตรงนี้ไหมคะ นักเรียนสามารถสแกนเข้าไปทำใบงานตรง QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็ตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้ที่พวกเราได้เรียนรู้เรื่องผักกันไปแล้วเนี่ย เหล่าชื่อเชื่อว่านักเรียนคงจะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นละ นักเรียนมีอะไรสงสัยอยากจะถามเหล่าชื่อไหมคะ ก่อนที่เราจะเลิกเรียนกันไปแล้วเนี่ย ถามมาได้นะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเหล่าชื่อขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เดิมแล้วก็คำศัพท์ใหม่กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้下课吧下课吧再见。